เราเชื่อว่าทุกคนอยากจะเห็นโลกใบเดียวที่เรามีใบนี้พัฒนาไปในทางที่ดีกว่าเดิม เราคิดแบบนั้น แล้วเราก็ใช้ชีวิตประจำวันของเราไปตามความเคยชิน พอรู้ตัวอีกที โลกของเราก็กลายเป็นแบบที่เราไม่ได้อยากจะให้เป็นซะแล้ว ทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติบ่อยและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ผู้คนอดอยากขาดแคลนอาหาร เกิดวิกฤตโรคระบาด คุณภาพชีวิตของประชากรโลกแย่ลง เพราะเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติกันอย่างเกินพอดี ประเทศไทยของเราก็เคยเผชิญวิกฤตมาแล้วครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2540 แล้วก็ผ่านมันมาได้ด้วยคำสอนที่หลายๆ คนยังคงคุ้นหู ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หมู่บ้านทากู่ ตำบลทาปลาดุก อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในด้านการลดรายจ่ายด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือน การเพิ่มรายได้ด้วยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆ ประกอบอาชีพเสริมและการออมด้วยการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด และมีการออมทุกครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างสมดุลอย่างยั่งยืน มีภูมิคุ้มกันที่ดี และสามารถพึ่งตนเองได้ บ้านทากู่ได้รับการคัดเลือกและพัฒนาให้เป็นหนึ่งใน 4 หมู่บ้านต้นแบบจาก 4 จังหวัด จังหวัดละ 1 ชุมชน ในเขตพื้นที่ 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคีทุกภาคส่วน ร่วมพัฒนาสนับสนุนให้เป็นชุมชนต้นแบบภายใต้แนวคิด คุณค่าชีวิตวิถีสุขภาพพอเพียง ที่มีพื้นฐานแห่งการมีสุขภาวะพอเพียง พัฒนาอย่างเป็นองค์รวม เชื่อมโยงกันอย่างสมดุลสอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชนในระดับท้องถิ่น ยึดหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน และน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการพัฒนาชุมชน อันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการจัดการให้เป็นระบบสุขภาวะชุมชนที่ดี นอกจากนั้น ยังมีการเปิดบริการให้แก่นักท่องเที่ยวโดยทั่วไป ได้เยี่ยมชมสัมผัสวิถีแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริง
คนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ทำนาทำการเกษตรทำไร่ข้าวโพดฝักอ่อน อาชีพปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนี่มาเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เข้ามาสู่หมู่บ้านของเราเมื่อปี 2525 จากนั้นก็มีการเอานำทดลองเลี้ยงโคนมซึ่งข้าวโพดฝักอ่อนเนี่ยเป็นอาหารก็คือทั้งยอดทั้งเปลือกแล้วก็ลำต้นสามารถมาผลิตอาหารให้กับโคนมทำให้น้ำนมมีคุณภาพดีนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำ ห้วยหงหางนี้นะครับก็เป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับในพื้นที่อ่างนี้ก็มี 62 ไร่นะครับก็ทำให้แก่ชาวบ้านได้ใช้น้ำนาข้าวไร่ข้าวโพดฝักอ่อนฟาร์มโคนมก็ทำให้ชาวบ้านได้มีอาชีพที่มั่นคง โดยเฉพาะการเกษตรครับ
ในชุมชนทาปะเปานี้จากที่เคย เป็นหมู่บ้านที่เดือดร้อนเรื่องของการใช้เคมีเยอะเนี่ยชุมชนที่นี่ปรับเปลี่ยนนะครับโดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับ ลดละเลิกอบายมุขนะครับจะเห็นว่าชุมชนที่นี่นะครับไม่มีร้านเหล้าตองแม้แต่ร้านเดียวนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับในคนชุมชนเรา
หมู่บ้านทาป่าเปาอยู่ในตำบลทาปลาดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรเพียง215ครัวเรือนเท่านั้นอาจมีไม่กี่คนที่จะรู้จักหมู่บ้านแห่งนี้แต่สำหรับแวดวงนักอนุรักษ์ป่าชุมชนแล้วที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของพวกเขาเลยล่ะค่ะ ในอดีตผืนป่านี้เคยเป็นป่าเสื่อมโทรมเนื่องจากการได้รับสัมปทานตัดไม้ไปทำฟืนและไม้หมอนรถไฟรวมถึงการตัดไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์ส่งผลทำให้ขาดแคลนแหล่งน้ำชาวบ้านจึงรวมกลุ่มกันจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านคอยดูแลและร่วมกันอนุรักษ์ป่า คุณลุงกมลโมราดุกปราชญ์ชาวบ้านและคณะกรรมการป่าชุมชนบ้านทาป่าเปาเล่าว่าแม้ต้องใช้เวลากว่า10 ปีในการฟื้นฟูแต่ด้วยความเข้มแข็งของชุมชนป่าก็เริ่มฟื้นคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้งไม้หายากต่างๆสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยสมุนไพรกว่า 500 ชนิด ซึ่งกลายเป็นแหล่งความรู้ให้กับเยาวชน และนักวิชาการที่เข้ามาศึกษาวิจัยด้านสมุนไพรอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันหมู่บ้านทาป่าเปาถูกคัดเลือกให้เป็นชุมชนต้นแบบเพื่อโลกสีเขียว จากมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีศักยภาพ เกิดความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ให้สามารถพึ่งพาตนเองอย่างมีคุณภาพ พร้อมจะถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนอื่นต่อไป ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
กาดแม่ทาเขาเรียกเป็นตลาดของป่า มีวัตถุดิบตามฤดูกาล เห็ดห้าคนภาคกลางเขาเรียกเห็ดตับเต่า แต่ทำยากทำให้อร่อยยากแล้วก็จะมีพวกแมลงเยอะที่นี่จะมีแมลงเยอะ มีพวกต่อผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ จะข้านครับ เป็นต้นไม้เป็นไม้ที่เขาทางเหนือเขาไว้แกงแทนรสเผ็ดพอขูดขูดกินเรากินแล้วจะเหมือนวาซาบิเลย
ตำราเพิ่นเลยมีบอกไว้ว่านะครับ ยามมั่งมีก็ให้ฝากถ้ายามทุกข์ยากก็ให้ถอน แต่ถ้าท่านเดือดร้อนเดี๋ยวไปปรึกษากันได้เนื้อของกลุ่มออมทรัพย์ของเรา ครับต้องการสัก450,000เนี่ยโอ้ยตกลงกันได้ง่ายๆขอพ่อแม่พี่น้องอย่าไปลืมกันเนอะ วันนี้วันที่5กันแล้ว
สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์จำหง ประธาน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านทาป่าเปาครับผมโดยมีเป้าหมายคือ การแก้ไขปัญหาหนี้สินในครัวเรือนเพื่อที่จะไปสู่ขบวนการ ลดหนี้และก็ปลดหนี้ได้ครับผม เทคนิคการบริหารโครงการเน้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับลูกสมาชิกนะครับได้เข้าใจนะครับสองนะครับสร้างการมีส่วนร่วม ของสมาชิกนะครับโดยที่เป้าหมายก็คือ1สัญญา1ครัวเรือนนะครับ3นะครับประชุมคณะกรรมการนะครับเพื่อที่ทำความเข้าใจนะครับ ให้คณะกรรมการและสมาชิกทุกคนได้รับทราบนะครับข้อ4ครับรับฟังความคิดเห็นของ สมาชิก แล้วก็ คณะกรรมการนะครับที่บริหารให้ไปในทิศทางเดียวกัน ข้อ 5 ครับคณะกรรมการต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับลูกสมาชิกนะครับ ยึดหลักของคุณธรรม 5 ประการนะครับโดยที่ เน้นในเรื่องของสัจจะนะครับเป็นหลักนะครับ
ศรีสวัสดิ์ศิลายศ มีอาชีพทำสวนลำไย และทำนา ทำนาเสร็จก็จะปลูกข้าวโพดต่ออย่างเงี้ยค่ะ แฟนกับพี่เป็นคนทำค่ะ เป็นอาชีพเสริมค่ะ ก็พอดี เจ้าของบ้านนี้เขาบอกเขาจะอยากจะขายบ้านเนาะ เขาบอกเขาจะขาย280,000ก็คุยกับพี่เขยและกลุ่มออมทรัพย์ว่าอยากกู้เงินสัก280,000มาซื้อบ้าน พอดีกลุ่มออมทรัพย์เขาปรึกษากันเขาก็ อนุมัติยอมให้กู้เงี้ยตอนใหม่ๆพี่ก็กลัวนะเพราะรายได้ก็ไม่มีเนาะกลัวใช้เขาไม่หมด ไม่รู้จะเงินที่ไหนไปใช้เขาเงี้ยก็ทำสวน ขายลำไยได้มาพี่ก็ได้มา100,000พี่ก็ เอาไปจ่ายออมทรัพย์ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายส่งลูกเรียนด้วยเนาะก็ประหยัดอะค่ะพี่ก็มีวินัยเนาะที่เรากู้ยืมเขาเราก็ต้องจ่ายทุกเดือน มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้น้อยเผื่อเราเดือดร้อนอะไรมาอีกเขาก็จะได้ช่วยเราใน ที่กองทุนนะเขาก็พูดง่ายนะเขาก็จะช่วยลูกสมาชิกที่เดือดร้อนให้ไปต่อยอดอาชีพ ถ้าเรามีหนี้เราต้องขยัน รู้จักประหยัดอดออมจะได้หมดหนี้เร็วๆนะคะ
รัชดาสุทธดุก มีอาชีพค้าขาย ตอนนี้ขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนัด พอดีพี่ไปขายของช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดี พี่ก็เลยมาพูดกับแฟนว่าเราจะทำยังไงดี หาเงินช่วยอีกด้านหนึ่งก็เลยชวนกันมาทำสวน พี่ก็จะมาปลูกผัก สวนครัวเอาไว้กิน ที่เหลือพี่ก็จะเก็บไปขาย ก็มีปัญหาตรงราคาที่เราไปส่ง แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์การซื้ออุปกรณ์มาใช้ ก็เลยปรึกษากับแฟนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ก็เลย พอดีเรามีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านทาป่าเปาแล้วเราก็เลยชวนกันไปกู้เงินมาเอามาลงทุน เพื่อที่จะมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆ พอเราได้ผลผลิตเราก็ เอาเงินไป ออม เดือนละ100 บาท ออมไม่เยอะ แต่เรา เก็บไว้ใช้จ่ายในบ้านด้วย ไว้ซื้อของในบ้านให้ลูกไปโรงเรียน มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปคืนกองทุนใช้หนี้ที่เรากู้ยืมเขามา ข้อดีจากศูนย์เราไม่ต้องไป กู้เงินนอกระบบ และเรายังมีเงินออมไว้ใช้จ่ายในยามที่เราคับขัน ดอกก็ไม่แพง แล้วก็ ทุกคนที่นั่นพูดง่าย มีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ ถ้าใครเดือดร้อนอะไรก็ปรึกษาเขาได้ เขาให้ความช่วยเหลือตลอดค่ะ
แผนการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าป่าเปา เป้าหมายคือ มีการ ลดหนี้ แล้วก็ปลดหนี้ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก แล้วก็ สุดท้ายก็คือ ในเรื่องของ จัดสวัสดิการให้กับสมาชิก อย่างครบถ้วน นะครับให้ไปสู่ความ มั่งมีสีสุขและก็ยั่งยืนตลอดไป ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพจนพันธ์สุทธิดุก เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปอาหารทาป่าเปา กลุ่มของเราจะผลิตและแปรรูปอาหารจากเนื้อหมู จะมีหมูทุบ หมูเส้น หมูหวาน หมูสวรรค์ ซึ่งหมูทุบของเราจะเป็น โอท็อป5ดาว เป็นหมูทุบที่ไม่เหมือนใคร เป็นหมูทุบลำไยอบแห้งนะคะ ตอนแรกก็ทำงานนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน แล้วทีนี้ ในนิคมเขาเลิกกิจการ โรงงานเขาเลิกกิจการ ก็เลยไปฝึกอาชีพจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงวิทย์ ไปเรียนอยู่3 อาทิตย์ แล้วกลับมาก็มาจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในหมู่บ้าน ตอนนั้น มีเงินทุน ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยไปกู้ยืมที่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านทาป่าเปา แรกๆเอามา 30,000 แล้วก็เอามา เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่ม ก็เราก็ใช้เงินทุนนั้นมาพัฒนาอาชีพ มาสร้างผลิตภัณฑ์ แล้วก็เอามาปรับปรุงต่อยอดผลิตภัณฑ์ ซึ่งทุกตัวของเราได้มาตรฐานมีอย.ทุกตัวค่ะ โดยเฉพาะหมูทุบนั่นก็จะเป็นโอท็อป5ดาว ปี 55 กับ 59 ได้รับมาตรฐานของผลิตภัณฑ์มผช.จากพวกนี้เราก็มีการต่อยอดมาเป็นน้ำพริกหมู3รส แล้วก็มาพัฒนา ตัวผลิตภัณฑ์สินค้าทุกวันนี้สร้างอาชีพให้กับชุมชน สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ตอนแรก สมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจนะคะ คนในหมู่บ้านเป็นพวกแม่บ้านที่ว่างจากการทำนาทำสวนทำไร่อะไรเนี่ยค่ะ เราก็เลยมารวมตัวกันสร้างกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในหมู่บ้าน และก็ จะใช้แรงงานของคนในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่จะขายส่งตามร้านค้าทั่วๆไป ตามในหมู่บ้านตาม ในอำเภอ แล้วก็ในจังหวัด แล้วก็ที่เชียงใหม่ก็มีตามห้างสรรพสินค้าก็
ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะครับ กับช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
ของเด็ดเอ็ดตะโร
รวยรวยรวยเฮงเฮง อะไรพี่
ทุบทุบทุบให้เข้ากับคอนเซปต์เขย่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องทุบด้วย
อ๋อ ถูกต้องนะครับ เห็นที่พี่โนทุบอยู่นี้เพราะว่าวันนี้เราจะขายหมูทุบกัน
ใช่นี่เราต้องขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> มันเป็นการเชื่อมโยงที่ไม่เข้ากันเลยนะ อ่ะ หมูทุบไก่ทุบวันนี้มีมาเสิร์ฟเลยนะคะ
ครับ
มาจากลำพูนเนาะ
ถูกต้องครับมาจากกลุ่มแปรรูปอาหารทาป่าเปาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
ใช่มาดูสินค้ากันนะคะวันนี้เริ่มจากหมูทุบกันก่อนซึ่งจริงๆเขามีทั้งหมูและไก่นะคะผู้ชม
ครับ ได้เลยครับ จ้ะ
อย่างตัวนี้นะคะเป็นหมูทุบสูตรพริกไทยดำเป็นแพ็คใหญ่นะคะพริกไทยดำเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีเนื้อพริกไทยสีดำเม็ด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 อยู่แบบนี้
ครับ ชัดเลยครับ
แพ็คนี้นะคะเป็นแพ็คใหญ่100 บาทถ้าแพ็คเล็กก็จะ50 นะคะราคาจำง่ายมาก
ใช่จ้ะ ครับ
อันนี้จะเป็นหมูทุบลำไยสีทอง
อ่า
ซึ่ง ลำไยสีทองเนี่ยเพราะว่าลำพูนเขาเป็นเมืองลำไยเนาะ
ใช่ครับ
และลำไยสีทองนี่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นพืชที่แบบได้ GI ของเขาเลย
ครับ
สูตรธรรมดาก็มีซึ่ง มีไก่ด้วยใช่ไหมมีไก่ทุบสูตรนะคะเหมือนกันเลยก็คือพริกไทยดำลำไยสีทองแล้วก็สูตรธรรมดานะคะราคาก็เท่ากันก็คือแพ็คใหญ่100นะคะแพ็คเล็ก50
ใช่ ครับ
บาท
อ่ะวันนี้นะครับพูกับพี่โนก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะสามารถพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์อังคารเวลา 18:20 น.นะครับ
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะวันนี้โนและพลูลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.